สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ <coughs> จะมาอัปเดตในส่วนของแอปขุดเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับ เป็นเหรียญ Bitcoin นะอะไรของผมวะ เป็นแอปนะฮะเป็นแอปขุดเหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันให้ลงทุน 9 บาทในการซื้อแอปนะครับ ซึ่งก็แป๊บเดียวก็คืนทุนแหละสำหรับ 9 บาทแต่ตอนเนี้ยมันปล่อยให้โหลดฟรีได้แล้วนะครับ ส่วนลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับ เป็นลิงก์เชิญเพื่อนผมเองนะครับ ฝากด้วยนะฮะ กดตรง get app ก็ไปดูแป๊บนะฮะ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งฟรีจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดแอปไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์เข้าเว็บนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวการถอนด้วยนะครับ ซึ่งถอนเงินเข้าตอนไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมเคยถอนนานสุดเป็นอาทิตย์นะฮะ แต่ว่าถามว่าเข้าไหมมันเข้าตลอดนะครับ มันเข้าตลอดนะสำหรับแอปนี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วนะครับ ซึ่งการขุดทำยังไงนะครับ กด turn on นะครับ แค่นี้นะฮะ มันจะได้แรงขุดประมาณ 1,500 นะ 1,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแอปฟรีอ่ะมันสมัยก่อนมันจะมีแอปฟรีกับไม่ฟรีนะครับ ซึ่งมันปิดตัวฟรีไปนะฮะตัวฟรีอ่ะ มันขุดได้ทุก 2 ชั่วโมงนะฮะ ทุก 2 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวลงทุนเนี่ย มันจะขุดได้ทุก 3 ชั่วโมง ซึ่งมันจะสบายกว่านิดนึงนะฮะ ส่วนตัวคูณเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไม่คุ้มนะ เคยลองอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่คุ้ม แล้วก็บางครั้งก็จะมีช่วงเทศกาลช่วงวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยเออมันจะขุดได้คูณ 2 นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนลิงก์เชิญเพื่อนเอามาจากไหนนะครับ เราจะเชิญเพื่อนนะครับ มันเชิญเพื่อนได้หลายระดับด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะฮะ จะพาเข้าไปดูนะครับ ลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ กด copy ตัวนี้เลยนะครับ copy link นะฮะ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ แค่นี้ก็ได้ลิงก์เชิญเพื่อนมาแล้วนะครับ กลับไปหน้าแรกนะกลับไปหน้าแรก มันเชิญเพื่อนได้กี่ระดับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกว่าจะหลายระดับนะฮะ <laughs> มันมีหลายเลเวลนะฮะ ไม่รู้ว่ามันปรับใหม่นะ เมื่อก่อนมันมีรู้สึกจะ8นะครับ แต่ของผมมันขึ้นมาแค่2เลเวลนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเชิญได้แค่นี้หรือเปล่านะครับ เลเวลที่2นี่คืออะไร ก็คือคนที่เราเชิญเพื่อนเขาไปเชิญเพื่อนต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น referral network นี่ประวัติดูตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ผมจะอัปเดตให้นะครับ ส่วนการถอนเงินทำยังไงนะครับ พาไปดูนะฮะ กลับไปหน้าแรกนะวะเนี่ยกลับไปแล้วนะฮะ ตรงหน้าแรกเลยนะครับ your balance นะฮะ จะมีคำว่า withdraw PTC นะฮะ withdraw ไปนะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูที่อยู่ Bitcoin ผมก่อนนะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราไปกดยืนยันที่อีเมลด้วยนะครับ ส่วนอีเมลนี้ไม่ต้องทักมานะครับ ส่วนใครมี อะไรสอบถามหรือปรึกษาก็ให้ add ไลน์มาแทนละกันนะครับ add ไลน์ก็อยู่ตรงคำอธิบายช่องนะฮะ ก็สามารถ add มาได้นะครับ สอบถามนะ ถ้าผมว่างผมจะตอบนะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเกมหรือว่าเกี่ยวกับแอปไหนก็ตามนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เนาะหายไปไหนวะมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ confirm withdraw ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็รอเงินเข้านะครับ สบายๆนะฮะ ก็เวลาใครจะอ่านการ์ตูนหรือเข้าไป search ข้อมูลอะไรก็ใช้เว็บนี้ละกันนะครับ ก็ถือว่า ออมบิตคอยน์ไปด้วยนะฮะ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรหลายแอป แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะฮะ ก็ไม่อยากให้ช่องมันร้างนะครับ ผมก็เริ่มลงเกี่ยวกับเกมนะฮะ ก็จะเน้นไปทางสายฟรีแล้วกันนะครับ ก็ มันจะมีช่วงหนึ่งลงแต่คลิปพวกเว็บ Click to Earn นะฮะ พวกเกม NFT Click to Earn นะ ก็ นะฮะ แม่งเกมตายไปหลายเกมแล้วนะครับ ก็ได้กำไรมาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ขาดทุนกำไรมาเหมือนกันนะครับ มันก็จะเหนื่อยๆเศร้าๆหน่อย ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ทำคลิปนะฮะช่วงนั้นนะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาสบายดีแล้วนะครับ ก็จะมาลงคลิปหา รายได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เริ่มกันใหม่แล้วกันนะครับ Set Zero เนาะ ใส่คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ